สนับสนุนข่าวโดย ร้านอาหารนางนวลสาขาหนึ่ง Walking Street พิเศษช่วงโควิด สิบเก้า ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ทุกโต๊ะ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พันตำรวจโทธีทัศน์ ตรุณจันทร์ สารวัตรสอบสวนสภ.หนองปรือ รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนประสานงากับรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดบนถนนเส้นพัฒนาการหมู่ หก ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี หลังรับแจ้งจึงได้เดินทางไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณ์ธรรมสถานเมืองพัทยา ที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นผู้ชาย อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าหน้าที่กู้ภัยให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิต ก่อนเคลื่อนย้ายนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แต่ผู้บาดเจ็บได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา ริมถนนยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า ซุปเปอร์คัพ สีแดง หมายเลขทะเบียน สอง กไก่ททง แปดสองสี่สอง ชลบุรี ได้รับความเสียหายยับเยิน ห่างไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร พบรถยนต์เก๋งยี่ห้อเชฟโรเลต ครูซ สีดำ หมายเลขทะเบียนกไก่วแหวน หกห้าแปดห้า อุดรธานี ได้รับความเสียหายยับเยินเช่นกันโดยมีนายพรชัยวงแต้ม อายุ ยี่สิบแปด ปี อยู่ในอาการมึนเมา เจ้าหน้าที่ได้ควบคุมตัวไว้ สอบถามนายพรชัยคนขับรถยนต์เล่าว่าตนเองเป็นเทรนเนอร์มวย ก่อนหน้านี้ได้มีเรื่องเครียด ทะเลาะกับแฟน และได้ดื่มเบียร์ เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุ เห็นแสงไฟสีขาวสาดเข้ามาในรถ แล้วก็ชนเข้าทางด้านหน้ารถอย่างจัง ก่อนรถจะเสียหลักพุ่งชนกับเสาไฟส่องสว่างริมทาง จนได้รับความเสียหายดังกล่าว เบื้องต้นพันตำรวจโทธีทัศน์ตรุณจันทร์ สารวัตรสอบสวนเจ้าของคดี ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ ซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้อย่างชัดเจน จึงควบคุมตัวนายพรชัยวงแต้ม ไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ก่อนดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ผมก็ขับมาดีๆอ่ะแล้วมันอยู่ๆมันขาวมาเลยอ่ะ
อืม
ขาวมาเลยมันมันมันก็ชนผมเลยอ่ะ
เราเราดื่ม
ชนชนปึ้งแล้วผมก็จอดเลยผมก็เบรกเลย
ไปดื่มที่ไหนมาไปดื่มที่ไหนมา
พี่อยู่ในพี่อยู่ในเลนไหมครับ
ไปดื่มที่ไหนมา
ฮะ ผมก็อยู่ในเลนเนี่ย
ไปดื่มที่ไหนมา
ฮะผมผมไม่
ไปดื่มที่ไหนมาครับ
ผมไปดื่มที่ไหนมาเหรอผมมาจากเมียครับ
ครับ
ไปหาเมียมา
ที่ไหนพี่
กินกับเมียมา
กินไปเยอะไหม
ไม่ได้กินกับเมียแต่ว่าไปหาเมียมา
ดื่มไปเยอะไหมดื่มไปเยอะไหม
ดื่มดื่มมาเยอะไหม
ไม่ได้ดื่มกับเมียเยอะมากเลยไม่ไม่ดื่มเลย
อืม
แต่ว่าไปไปง้อแฟนเฉย
พี่อยากกินเหล้าไปเยอะไหม
ไปง้อแฟน
กินเหล้าไปเยอะไหม
ๆใช่ ฮะ
กินเหล้าไปเยอะไหม
ไม่ได้กินเหล้าเลย
กินอะไรไป
กินเบียร์
กินไปเยอะไหม
กินเบียร์
กินเบียร์ขวดเดียว
ขวดเดียว
แค่นั้น
แล้วทำไมเมาขนาดนี้
แต่เครียด
ใช่ แล้วก็มาเจอเนี่ย
ใจเย็น
เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ